ไม่แน่นะครับ การย้ายที่ทำงานอาจจะช่วยทำให้เราคิดงานออกได้ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้มีเรื่องเล่าครับ ใน choice ข้อนี้มีคำว่า lucky legible equal แล้วก็ familiar เฉลยเร็วก่อนนะ ตอบเป็นข้อ หมาน้อย D dog มารู้จักศัพท์ทีละตัวกันเลย เริ่มจากคำว่า lucky เป็นชื่อหมาหนูเองค่ะครูเบิร์ต ในที่นี้เป็น adjective ไม่ใช่ชื่อหมา แปลว่าโชคดี แต่เป็นชื่อหมาก็ได้ เช่นเราบอกว่า I felt incredibly lucky to win the raffle. Raffle คือการจับฉลากเพื่อลุ้นรางวัล ฉันเนี่ยโชคดีสุดๆเลยนะ ฉันจับฉลากได้เงิน 10 กว่าล้านลาออกแล้วกัน Lucky โชคดี lucky โชคดี legible แปลว่าที่อ่านออกได้ legible ที่อ่านออกได้ เช่นเจ้านายเดินมาจิ้มหัวเลยบอกว่า please ensure your handwriting is legible เฮ้ย เอาให้แน่นะ ว่าลายมือแกอ่านออกได้ เพื่อที่ว่าครูเบิร์ตอ่ะเขาจะได้ตรวจเรียงความแกได้ ไม่ใช่เขียนมันด่าเขาอะ legible ที่อ่านออกได้ legible ที่อ่านออกได้ equal แปลว่าเท่าเทียมหรือเท่ากัน เช่น all employees should have an equal opportunity พนักงานทุกคนน่ะควรจะได้รับโอกาสที่เท่าเทียม ในด้านการแบบว่ามีความก้าวหน้าในที่ทำงานนะ ไม่ใช่คนนี้หน้าตาดีได้เลื่อนขั้นเป็นผอ.เลยแบบเนี้ย equal แปลว่าเท่าเทียม equal เท่าเทียม familiar แปลว่ารู้จักคุ้นเคยฮะ familiar รู้จักคุ้นเคย เช่นสมมติเราไปร้านอาหาร แล้วเราก็พูดขึ้นมาว่า That song sounds familiar. เฮ้ยเพลงนั้นนะฟังดูคุ้นๆนะจัดจ้าดาดา but I can't remember the title. แต่ฉันจำชื่อเพลงไม่ได้ว่ะแก familiar แปลว่าคุ้นเคย familiar คุ้นเคย ต้องแปลโจทย์นะ ข้อนี้นะครับเขาบอกกับเราว่า นักอ่านคนที่ทำไมไม่รู้ต่องานเขียนของนักเขียนท่านหนึ่ง จะพบว่านิยายใหม่ของเขาเนี่ยมันแตกต่างอย่างน่าสนใจฮะ แสดงว่าต้องเป็นคำว่า คุ้นเคยจ้า ตอบเป็นข้อ D dog familiar แปลให้ฟังอีกรอบหนึ่งฮะ เขาบอกกับเราว่า นักอ่านคนที่คุ้นเคยกับงานเขียนของนักเขียนท่านนี้ จะพบว่านิยายเล่มใหม่ของเขาเนี่ยมันแตกต่างอย่างน่าสนใจคำว่า lucky legible equal ความหมายไม่รู้เรื่องกับบริบทนี้นะ เดี๋ยวมาดูศัพท์ที่อยู่ในโจทย์นิดนึงนะครับ มีศัพท์ที่น่าสนใจอยู่ประมาณ 3 คำ คำแรกฮะคือคำว่า prose แปลว่าร้อยแก้ว ร้อยแก้วหมายถึงงานเขียนปกติปกติที่ไม่ใช่กลอนอะเป็นเรียงความบทความนิยายแบบเนี้ย lyrical มันจะแปลว่าที่เป็นกลอนที่เป็นคำคล้องจองที่เป็นเพลงก็ได้ อ้าวครูเบิร์ตเดี๋ยวนะ มันขัดกันหรือเปล่า งานเขียนร้อยแก้ว แต่เป็นกลอนมันหมายความว่ายังไง คือให้นึกแบบนี้ว่า นิยายบางเรื่องหรือบทความบางบทความเนี่ยเขาเขียนไปแบบปกติ แต่มันมีคำคล้องจองอยู่ มันมีจังหวะจะโคนของมันอยู่ แต่ไม่ถึงกับเป็นกลอน 8 กลอน 9 กลอน 10 ไม่ขนาดนั้น แต่ก็ยังเป็นร้อยแก้ว เพียงแต่มีคำคล้องจอง เขาเลยเรียกว่าเป็น lyrical prose ส่วนคำว่า refreshingly ครูเบิร์ตจะแปลว่าในแง่ดีนะฮะ อย่างเนี้ย refreshingly different คือแตกต่างในแง่ดี แตกต่างอย่างน่าสนใจนั่นเอง แปลหนึ่งรอบเนาะ แปลหลายรอบเหลือเกินนะครับ นักอ่านคนที่คุ้นเคย familiar กับงานเขียนของนักเขียนท่านนี้ เป็นงานเขียนร้อยแก้วเนาะ จะพบว่านิยายใหม่ของเขาเนี่ยมันแตกต่างอย่างน่าสนใจครับ มีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับน้องไลล่า น้องไลล่าเนี่ยเขาเป็น pharmacist หรือครูเบิร์ตข้ามอะไรไปไม่ข้าม เป็น pharmacist หรือเภสัชกรอยู่บริษัทยาแห่งหนึ่ง ต้องคิดยารักษาโรคเกาต์ให้ได้ ปรากฏเขาคิดไม่ออกเลย เลยตัดสินใจขอพักงานชั่วคราว เขาเนี่ยไปอยู่ตามชนบท ไปอยู่ตามหมู่บ้าน ที่แบบว่าไกลห่างออกไปอ่ะ เพื่อไปดูว่าแถวนั้นมีสมุนไพรอะไรบ้าง มีต้นไม้ใบหญ้าอะไรแปลกๆบ้าง พอกลับมานะ ไลล่าขนพืชพันธุ์ธัญญาหารมาเต็มเลยบอกเนี่ยฉันน่ะเอาสมุนไพรมาให้พวกแกดูลองมาช่วยกันปรุงยาซิ ไม่นานฮะไลล่าก็สามารถปรุงยารักษาโรคเกาต์ได้สำเร็จ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า winds of change สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง often steer the ship steer แปลว่าควบคุมทิศทางฮะ steer ควบคุมทิศทาง towards uncharted territories uncharted แปลว่าไม่มีในแผนที่ ไม่มีในแผนที่ ส่วน territory แปลว่าอาณาเขต หรือแปลรวมๆกันได้ว่าอาณาเขตที่เราไม่รู้จัก หรือประสบการณ์ที่เราไม่คุ้นเคยนั่นเอง Sail on แปลว่าจงล่องเรือต่อไป เขาบอกเราแบบนี้ครับว่า หลายครั้งเลยอ่ะสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง มักจะนำเราไปสู่ดินแดนที่เราไม่คุ้นเคย จงแล่นเรือต่อไปฮะ เพราะอะไร เพราะหลายครั้งความเปลี่ยนแปลงเนี่ยนำสิ่งใหม่ ๆ มาให้ อาจจะเป็นการค้นพบใหม่ ๆ อาจจะเป็นทักษะใหม่ ๆ เพื่อนใหม่ ๆ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงจนมากเกินไปนะฮะ ให้จำไว้นะครับว่าถ้าเกิดนักเรียนไปสอบมาแล้ว แล้วยังไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ลองเปลี่ยนวิธีการเตรียมตัวสอบดู อย่างที่เบิร์ตชอบแนะนำลูกศิษย์ครูเบิร์ตอะถ้ามีเวลาน้อยมากครูเบิร์ตแนะนำให้พุ่งเป้าไปที่part 1 part 5 6 แล้วก็ part 7ศัพท์คำเหมือนก่อน เพราะมันจะล็อกตายตัว ถ้าเกิดนักเรียนรู้ว่าออกศัพท์คำไหน grammar เรื่องไหน แล้วเจอจะตอบได้ทันที แต่ถ้าเกิดนักเรียนมีเวลาเยอะ นักเรียนเก็บ part นี้เสร็จใช่ไหมก็ค่อยไปเก็บ part อื่นที่เหลือ part 3 4 part 7ที่เป็นการอ่านล้วนๆอ่ะ ตรงนั้นจะเป็นทักษะ ลองเปลี่ยนวิธีการในการเตรียมตัวสอบดูฮะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จได้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ